สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผิวสวยสุขภาพดีบายบีนะคะ วันนี้บีก็มีสูตรดีสูตรเด็ดมาแชร์เหมือนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้บีมาแชร์สูตรเร่งผมยาวนะคะ ให้ผมดำเงางามประกายสวยอย่างเป็นธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ แล้วก็หาวัตถุดิบได้ตามครัวเรือนของเรานี่เองเป็นสูตรธรรมชาติบ้านๆ ใครๆก็ทำได้นะคะเพื่อนๆ เราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมแรกที่เราต้องเตรียมนะคะเพื่อนๆก็คือโยเกิร์ตรสธรรมชาติเนาะ โยเกิร์ตนี่ก็จะช่วยปรับสภาพ ของรูขุมขนทำให้ผมเราเงางามขาดการหลุดร่วงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีความยืดหยุ่นของผมที่ดีนะคะเพื่อนๆสำหรับโยเกิร์ตเนาะ โยเกิร์ตนี่ก็ปริมาณขึ้นอยู่กับผมเลยนะคะ แต่ว่าบีจะใส่ลงไป ประมาณ1ทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนผสมต่อไปที่เราจะใช้ก็คือกาแฟนะคะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นผงกาแฟเนาะ กาแฟก็บีจะใส่อยู่ประมาณ2ช้อนชานะคะ2ช้อนชาพูนๆแบบนี้เนาะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ กาแฟก็จะมีคาเฟอีนนะคะเพื่อนๆ คาเฟอีนนี่แหละจะช่วยเร่งการเจริญเติบโตของรูขุมขนทำให้เส้นผมของเรา เจริญเติบโตเร็วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ขาดการหลุดร่วงเนาะ ลดการหลุดร่วงทำให้ผมเงางามนะคะสำหรับกาแฟนะคะเพื่อนๆจ๋า ต่อไปเราก็จะมาเพิ่มความนุ่มชุ่มชื่นให้กับเส้นผมของเรานะคะ ด้วยน้ำมันมะพร้าวนะคะเพื่อนๆ น้ำมันมะพร้าวเราก็จะทำให้ผมของเรา เงางามเปล่งประกายอย่างเป็นธรรมชาตินะคะทำให้ผมไม่พันกันไม่แตกปลายนะคะเพื่อนๆสำหรับน้ำมันมะพร้าวเนาะก็มีประโยชน์มากมายนะคะ น้ำมันมะพร้าวนะคะเพื่อนๆ แล้วแต่นะคะ ใส่2ช้อน 3บีใส่4ช้อนนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เราก็ได้ส่วนผสมคนให้เข้ากันแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปเตรียมผมในการหมักกันเลยค่ะ ต่อไปเราก็ มาหมักกันเลยนะคะเพื่อนๆสิ่งที่เพื่อนๆต้องเตรียมนะคะก็คือกิ๊บเนาะแล้วก็ หมวกคลุมผมนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวบีจะ ทำให้เพื่อนๆทายเพื่อนๆดูนะคะว่าตอนแรกเราจะ ทำแบบไหนเนาะ เราก็ทาส่วนผสมลงไปเลยค่ะ ทาแบบนี้เนาะ พยายามทาตั้งแต่โคลนจุดปลายนะคะเพราะว่าเราเร่งผมยาวเนาะ ผมเขาก็จะยาวมาตั้งแต่โคลนนะคะเพื่อนๆทาแบบนี้เป็นช่อเป็นช่อไปแบบนี้นะคะ หลังจากที่บีชโลมใส่ ผมแบบนี้แล้วนะจ๊ะเพื่อนๆต่อไปเราก็จะเอาหมวกอาบน้ำคลุมไว้นะคะ หมวกอาบน้ำคลุมไว้แบบนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าปล่อยไว้สักประมาณ 30-40 นาทีเนาะแล้วเราก็ทำความสะอาดนะคะ การทำความสะอาดนี้ก็คือล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเย็นนะคะเพื่อนๆไม่ใช่น้ำร้อนนะคะด้วยน้ำเย็นเนาะแล้วก็ สระ แชมพู เหมือนเราทำสระผมปกติค่ะแต่ว่าตอนแรกให้เราล้างน้ำเย็นก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋านั่นแหละก็ถือเป็นการเสร็จนะคะเพื่อนๆจ๋า